บัดนี้เอานิทานอิงหลักธรรม ผู้ขาชินกรบุญแสง สิขอหยิบจกเอานิทานพระเวสสันดรตอนพระเวสท่านสร้างให้แก่พราหมณ์ทั้งแปด พราหมณ์มีจักคนสร้างมีจักโตสุวาจังไดแน่ไล่เบิ่งสู่พี่น้องเฮาฟังมาเนี่ยไป เอาวันนี้ลำละพระเวสสันดรตัดละเอาตอนสู้ศกอีตาพามาขอสร้างพระเวสวางย่อให้ปัจจัยตัวใหญ่พามคอเข้าป่าไม่เดินดังละดงมาสาบะเบิ้งกะลิงแรงหลายปีหอนเฮงลมนานแล้วนั่นแล้วละวะละพัดเก่งเก่งเก่งเต้าไงหมเห็นละได้ดินแตกตุมาลงละพัดไปมากุ้งเผือกสาผ้าละก็ตายไปหมดเหี่ยวหายไตแรงเอาจนมันกะลิงแห่งหลายปีเคียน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 มีนั่นแล้วแต่ดินไงกลุ่มลมต้องพัดไปพามมันนานี่ก็ได้เดินเที่ยวขอท่านถึงอุดมและดูกาละเสือนบาละยอมหน่อยก็อ้อยใจกันเดินมาไวไว ไวไวมีนั่นแล้วละแปดคนบอกไว้เดินข้ามจากฝั่งน้ำวิดฝั่งน้ำเขาเขตประเสไสเขาไปขอไพศาลพุทธองค์ทรงเบาพามมานาเลยเบาย่อปากก่อนแล้วก็ว่าสาแล้ว ว่าบัดนั้นพวกขาเนาในห้องเมืองกะลิงพังเป็น ข้าเป็นราชทูตเจ้ามาขอสร้างทานพระองค์ สาวมงคลสร้างปัจจัยตัวประเสริฐ ถ้าไปตกหิงห้องทางกรรมว่าที่ได้ ฟ้าฝนไหลนองหงตกลงบ่ได้ขาด ฝนบ่ตกหยาดย่อยเมืองบ้านบ่สุมเย็น ข้านี่เป็นคนเฒ่าพามมนุทั้งแปดมาขอสร้างมิ่งเอา เอ้ยพระองค์เจ้า ให้ ลำมองนั่นละนา ว่าแน่น โอ้ยน้อง โอ้ยโอ้ย นาง พ่อแต่ว่าท่อนั้นพระเวทรับขันขอพระเวทโยนาเค้นให้แก่พามคนให้พระเวทโยท่านให้ปัจจัยขันโตใหญ่จังตีพิมพ์สร้างไว้ลงให้ว่าแก่พาม บ่ได้ลำลองขามตามผ่านเห็นมาว่าเบิ่งดูพิมพ์สารบนปริมาณสร้างแล้วสิยงควันสร้างสิตีพิมพ์ซ้ำลองว่าซ้ำก่อนนา ต้องตีพิมพ์สร้างสะก่อนเดพ่อใหญ่บัดเนี่ยว่าตัวนี้เป็นช้างเผือกนาเคนก็เพราะเหตุจำเป็นสินสร้างธรรมาทานให้พราหมณาตั้งแต่วันอาทิตย์เทพเจ้าเนรมิตให้พระเวสสันดรขวัญของพระเข็มทอนเท้าท้ายฝ่ายตีนขอจากพระนอนินละองค์พระเวสสันดรลงทะเบียนลูกซ้อนจากศาลลงทานนายนักการอมอ่านให้แก่พราหมณา โอ้ยจังว่าเฮฮาตุมอันไซโยคันแตกตื่น โอ้ยพามก็แตกเบิ่นเบิ่นคนล้อมว่าแห่แหน พระเวสสักเกตแวนแดนอยู่ของพามมีจะคนนำกันละซื้อพามให้ร้องเบาพระองค์มีบัญชาเบาหนักเบาบ่ว่าฟังเบิงสาหานีสิแถมทายว่าซื้อพามซ้ำก่อนนา ผู้หนึ่งนั้นชื่อว่าวิคิตภา คนบ่ถามเล็กน้อยห้อง ผู้สองเสือ ว่าพามหมอส่องไปตามผู้สามเสือว่าพามจันทีสีวิเศษรูปต้นเหตุไปมาดีผู้สี่เสือ ว่าพามจันทีกำดามผ้าผู้หาเสือว่าพามลิงลาไปยกอยู่ ผู้หกเสือว่าพามตินตกชัยยาลา ผู้เกียรติเสือว่าพามหนังหยาบความเหนียวผู้เฉลียววงแวดผู้แปดเสือว่าพามหมอแปดเท่าแก่หูห้าพามตุราตนตาดฉลาดเที่ยวสัญจรพระเวทวันย่อให้อันขันที่เจ้าย่อใส่พามขี้เข้าป่าไม่ ขันไป นะหาม ยาม นั้น สัก นั่นละนาตา พาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ย นอ เอ้ยซื้อบ่พอซื้อสร้างอิตาพามไว้ถ้าขี้แน่บ่ ขายตั้งแต่มือนี้ลงหานแล้วบ่ขาย ซื้อบ่แม่ โอ้ยขันแม่นเจ้าสิซื้อให้เจ้าก่อนเงินมา ขาละสิบขาละหาตามศรัทธาบ่ได้ว่าบ่ได้มากราคาซื้อเท่าใดก็ได้โตสร้างนี่บ่แพง ซื้อแน่บ่พี่น้องบ้านของเฮาเอ้ยคันพี่น้องบ้านนี้บ่ซื้อสิได้ขี่สร้างพาย กายไปโพตากลางไปซาเวนคันเพียง เวิร์น เวิร์นเวิร์นให้เบาขมิ้นกูบเอิญมาเนียงเนียงโมปีนาสลันบองเตบอโอ้ยบ่ได้เลี้ยงเตภาษาขแม่เด้งแต่ภาษาเลียว ซื้อเนี่ยบอโพตากลางเอ้ยขั้นโพตากลางเจ้าบ่ซื้อขั้นโพตากลางเจ้าบ่ซื้อสิได้ขี่สร้างพาย กายไปใช้ยาภูมิไปซาเดียงนี้เดียงหนีไปกินมักสมเกียงป่าสมแก้วมากคำ ซื้อเนี่ยบ่ใช้ยาภูมิเอ้ยขั้นพี่น้องใช้ยาภูมิเจ้าบ่ซื้อสิได้ขี่สร้างพาย กายไปลอยเอ็ดคำไปสาไวมีไวหนีไปกินลาบก้อยซอยใส่ใส่ตอนดี ซื้อบ่ลอยเอ็ดเอ้ยขั้นลอยเอ็ดเฮาบ่ซื้อสิได้ขี่สร้างพาย กายไปทางเมืองละห้องละแห่งกำแพงไม่ลมแบงให้หมูแก้วหมูกุลาขอดหอแบง ว่าน้ำโกน ละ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 ทาง เอ้ยว่าน้ำโกน ละละทางเอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง อ้าวฝนตกแล้วบ่เนี่ยขี่สร้างฟ้าลมฟ้าฝน พ่อข้าวแล้วสันจวนละครเอ็นสูดสะเด็นอวยหนึ่งไล่หน่อยอ้อยเสียงเป้าให้เกียงบทบาทลินลาตาให้มองนำแฟนเป่าแค้นดียิงเทิงมองเทิงสิ่งหลิงดูยามยางพี่บอกแค้นยืนกลางสาวพนังนี่อย่าแม่นอยู่ใส่ทางไออยู่ขัวแขนสองข้างนี่กระบองให้มัวมีเหลื่อมมีลายอันฟ้อนไปล้ำไปใส่กันเลื่องเลื่อยลมละพัดไปเย็นใจละฟังลำลืมเมื่อยลืมเมื่อยลืมเมื่อยฟ้อนนั่นแล้วใส่กันเยอะละหายห่วงสวงเงาไฟแลเจ้าไฟแลเจ้าละฟ้อนละใส่ถึงใจลำไม่แค้นไม่ใส่กันเรื่องลื่นบทยืนหมดตั้งหันหลังตั้งขาพายขามานี่ละแม่นวัดคงมงล้อมสู่ทางสองขอบข้างไอ้หนุ่มซุ่มสาวหีบมาเศร้านำกันละวนงานทั้งนี้ผลละสิดีหรือแหล่งมาเด้อมาเสียง เสียงเพราะเสียงเสียงป่าเสียงฝน เสียงละวนหันหลังหันหน้า เสียงผู้ขาเสียงเสียงลำก่อน ให้หิวนอนปลุกกันขึ้นแน่ เสื่องให้แน่เสื่องแห่หมอลำ ของนับลำคิดอยากคำอยากสน โยนเอาโยนโยนใส่เสียงแคน สูดแสดงเสียงแคนเล่นเตะต่อยเล่นเตะละละต่อยเล่นเตะต่อยเล่นเตะละละต่อยเล่นเตะต่อยเบิ่งแน่สิขอต่อยเบิ่งแน่อันมาแพ้และผ้าปิดไว้บ่ให้ดูเดินจังหวาแม่นเจ้าสู่ขาดกูเสียงก่อนในคนนอนลืมลุกตื่นมาย่ำแกงบทแสดงเท่านั้นสรรหามาแข่งอย่านั่นแล้วทำทรงหน้าแห่งมายิ้มใส่น้ำแสนละกำโศกเศร้าหรือไร คิดถึงใครโศกเศร้าเหงาใจ แสนอะไรโศกเศร้าเหงาสวงนี้กูกว้างทางบ้านไผได้บางบ่มีผู้ลอโยธาโอจึงบ่สำได้ขวัญใจเธอจะคอยหรือไรขวัญใจเธอจะคอยหรือไรโทษคุณจะเศร้าโศกซึมทำไมตัดอกตัดใจจะได้ไหมปองขอรักน้องประคองอย่างดีรักของพี่ไม่มีจืดจางขอร่วมเดินทางไม่ปล่อยไม่วางรักกันมันคงตกลงมาเสียวแว่นมัน ตกลงมาเสียวแว่นมันฝากรักสัมพันธ์สัญญามันแกนหักไปเป็นแฟนสิบ่ปาลาห่างลาหักไว้ลาห่างลาห่างไว้บางนองให้แก่ไผขอฝากหัวใจรวมเรียงเคียงข้างเคียงข้างหากมีสตางค์พี่จะมาขอแต่งจะเอาขาแพงหลายเด้อน้อง หลายเด้อน้อง